นี่ เฮ้ยเดินตามก้นกันมาเลยเดี๋ยว เดี๋ยว อีเหี้ยนำหน้าเลยเว้ยตามมา อันนี้ เห็นผักแล้วมานี่ ยังกินไม่ได้แม่ยังไม่ได้ล้าง แม่ยังไม่ได้ล้าง ปีนกันแล้ว บอกแม่อย่าแกล้งหนู แม่อย่าแกล้งหนู ผักวาซาบิ ชื่อแม่ค้ามา ไอ้ยังไม่ได้ให้กิน <laughs> จั่วลมเหรอ มูจั่วลมแม่ยังไม่ได้ล้างลูกเดี๋ยวแม่ล้างก่อน อันน่ะปีนมาเลย <laughs> แม่ล้างก่อนนะครับ ยังไม่ได้ล้างลูก เอาไปก่อน เอาไปก่อน เดี๋ยวนี่มันหล่อสุดนี่แหละหน้าตั้งเนี่ยเต่ากวนตีนเนี่ย <laughs> ปีนข้างมาทำไมมูเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวแม่ไปล้างก่อนนะ